สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องอาร์ตี้ Channel ครับผมพี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมอาร์ตี้นะครับผมหมู่บ้านนี่ไปสำรวจคนยากไร้ที่บ้านโคกนาค้องตำบลโนนสูงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องมื้อนี้ครับผมสิไปซอยเหลือคนยากไร้นะครับผมให้เขามีรอยยิ้ม
อาร์ตี้ชาแนล อุดรธานี
ให้เขามีกำลังใจนะครับผมเป็นคนยากไร้ที่ขอทานนะครับผมอ่าสุดๆนะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับผมสิพาไปเบิงพี่น้องมีบางครอบครัวอาศัยอยู่แค่เป็นศาลาหน่อยๆพี่น้องบ่มีอิหยังเลยนะครับผมมีตั้งแต่ผ้าห่มกับหมอนนะครับผมที่นอนนะครับมื้อนี้นะครับผมอาร์ตีสิไปซอยเหลือนะครับผมเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ครับพี่น้องมาแล้วครับ บ้านหลังแรกนะครับ บ้านคุณตาอย่างก่อนพ่อ
พ่อใหญ่หนูหลาอุท่า
อ่าคุณพ่อหนูหลานะครับ อุทานะครับ ผมขออนุญาตนะครับ
เอาเลย
อืมเป็นแบบนี้ ครับ
ไว้อยู่กับหลานสองคนกับ กองไว้จังซี่แล้ว
อยู่น้ำหลานสองคนบาตา
กับหลาน
ปาดเบิ่งพี่น้องเบิ่งเพิ่งเฮียนเบิ่งพี่น้อง นะครับผมมันบอมนี่สิพังเลยตัวนี้ตา
พัง
โอ้นะครับผมเมื่อนี้นะครับ กลุ่มเยาวชนจิตอาสาอุดรธานีนะครับ ได้ลงพื้นที่มาช่วยเหลือนะครับ ผม
ครับ
อ่าคุณตาคำกระดานะครับ
ถือทางใช้เสียว่าถือทาง
ฮะ
พี่น้องเบิงพังเบิดครับ ผม
โอ้ย
ไป ข้างหน้า พี่น้องว่าพ่อขอเบิงในอยเด้อพ่อเด้อ
เอาเบิ่งเลย
ครับผมอันนี้ห้องน้ำเตี่ย
ครับ
พี่น้องเบิงห้องน้ำกับผูกับพังไปเบิดแล้ว พี่น้องพังเบิดแล้วพี่นะ ลมลงเบิดพี่น้อง
เบิดแล้วมันหวานนี่ตะกี้ก็ดีมันฝนสะหลายมันเลยสุดลง
โอ้ยน้องพี่น้องนะ
เดี๋ยวไปกับพูดถึงเจ้าก้อนอยู่ที่เจ้าของแถวอยู่
ครับผมพี่น้องขอมาเบิ่ง นะครับ
อยู่กับหลานมันละ
นี่แหละครับ ผมตาคำรานะครับ ผมอยู่บ้านโคก
ตาคำล่านะ
บ้านโคกนาคองนะครับ นะครับ ผม อยู่บ้านโคกนาคองเอี่ยขออนุญาตนะจ๊ะ
เอา
นะครับ ผมนี่แหละพี่น้องนะครับ ผมเบิ้งนะครับ
ขออนุญาตนะครับ
อันนี้ก็อีกของนอนหนึงเป็นมาตา
นอนลูกสาวเถื่อมันมามันจะนอน
โอ้ยพี่น้องพังเบิดแล้วนะครับ ผม
ครับผม
ครับ
พังเบิดแล้วนะครับ พี่น้อง
มันไม่เห็นตัวนี้
นะครับผมเดี๋ยวตาเชิญหน้าบ้านครับ ผม จะมอบสิ่งของให้ นะครับ
เห็นอยู่เลย
อยู่กับหลานน้อย แล้วก็บอก
เมียมันคนเสียประสาททั้งสมอง
แม่มันคู่
เรียกว่า
คน
เคยเลี้ยงแม่เคย
สติไม่ดี
เออมันอยู่บ้านเด็กอุดรนะ
ผู้บัวละเคย
อ๋อ
เคยเลี้ยง
อันรายได้ครอบครัวบ่เฮ็ดงานอิหยังสั่นเดี๋ยวนี้
อ่ะโอ้ยก็
ไม่มี
ยอมกินเงินผู้เฒ่า
เออกินเงิน
อ๋อ
คนชรากินกินเงินผู้สูงอายุกับกับเบี้ยยังชีพ
พี่น้อง
ไอ
มีแต่เงินผู้เฒ่าครับผม เบี้ยยังชีพซื่อๆครับผม เบิ่งเอาพี่น้องครับผมเบิ่งเอา
กับหลานกับหลานหกร้อยเท่านั้น
นะครับ
กับเงินกับเงินเลี้ยงดูบุตร
อ๋อเลี้ยงหลานบุตร
คนน้อย
เลี้ยงหลานเลี้ยงแต่ออกโรงพยาบาลนะพูดเนาะบุกน้อยๆ
งบเยอะอยู่นะครับผมเนาะนะครับทำตามที่มีก่อนนะครับผมเนาะ นะครับถ้ามีอีกโครงการหนึ่งก็อยากจะทำครับผมเดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อนะครับ แม่ขอบคุณหลายๆเด้อ นี่แหละครับคุณแม่นะครับผมเทวดาเดินดินเหมือนกัน เอาลงเลยเพราะว่าเป็นเคสผู้หญิงอ่ะกระเป๋ามาด้วย อ่ะโอเคคำว่าอยู่ โอเค ที่นอนหนึ่งอันนะครับ ไปพี่น้องมาครับผม อ๋อ สวัสดีครับผม นี่ครับหลังใดนี่ครับแม่ พ่อหลังใดครับ
อันสี่ห้าหกหลังนี่ครับ
อันนี้ อ๋อครับผม
ก็หลังนี้แล้วว่าอันนี้บ่อยู่
ครับผมขอเรียนเชิญเบื้องบ้านหน่อยได้ครับ ครับผม นะครับผมนี่เป็นบ้านคุณตาบ่ครับ
ครับบ้าน
ตาอยู่กับไผครับผม
อยู่กับหลานนี่ครับ
อ๋อ
อยู่กับยายอยู่กับยาย
อ๋อนี่มาอันนี้นอนนอนไผนี่ตา
มานอนในลูกชายเพียงกัน
อ๋อครับผม ขออนุญาตหน่อยนะจ๊ะ เอออันนี้มานอนตาบ่
ตากับเมียละ
อ๋อพ่อดีอยู่ครับผมพี่น้อง
อืม
มา
ก็ดีอยู่นี่ล่ะ
มันไก่เฮ็ดพ่อได้อยู่อยู่ครับผมพี่น้องแต่ว่ามันกับพังแล้วนี่ เริ่มผูเริ่มพังแล้วนะครับผม นะครับไป เดี๋ยววันนี้นะครับผมทีมงานเยาวชนจิตอาสาอุดรธานีนำสิ่งของมาช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ
ก็สันสียางเข้ามา
ที่นอนก็มีนะ
ให้ดูเลยให้ดูอย่างอยู่ให้ดูอย่าง
ไม่น่าเกิดมาโตเลย
เดี๋ยวนะ
ตัวสูงโพด
ไอ้ บอเงินกินเงินยังสิแม่
เงินเดือนหกร้อย
กินเงินเดือนสันติ
เงินเดือน
เงินเดือนผู้เฒ่า
เอา แล้วอัน ลูกชายลูกหยังเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้สันหวา
บ่เขาเจ้าก็หายากว่าว่าโรคอีหยังเนี่ย
โควิดบ่
เออ
อืมครับผม
เพียงพ่อกัน
เดี๋ยวมื้อนี้นะครับ คุณยายคุณยายอยู่กับหลานติเอออยู่กับอันลูกมันบ่
เออร้านเป็นเรียนเนี่ยร้าน
โอ้ครับผมเดี๋ยวมื้อนี้เอาที่นอนมาซอยเหลือเบื้องต้นนะครับ ผมแล้วก็เอาเสื้อผ้า ไปหาเสื้อผ้าเข้ามาหญิงใหญ่ให้พี่หน่อยถุงนึง
บิ๊กยิงใหญ่
เอามา
ผู้ช่วยนั่งแม่
ครับผม
หาเสือ
อันนี้แม็กบ่นี่ที่นอน
เออลูกเอาของยัง
ครับผม สีครับบ่ต้องบายลูกเด้อลูกสีเทาเร็ว
เสาเลย
ครับผม เอามาให้นี่ รักนะครับผมเอามาให้เอามาสานฝันที่นอนไหมมันเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับผมเอาที่นอนมาให้เนาะเอาผมซอยนังครับผมนะครับเอาที่นอนมาให้แล้วก็เอาเป็นเสื้อผ้านะครับผมเสื้อผ้าเบื้องต้นเนาะมันก็เอามาหลดละ จากมันกับไม่ของผู้เฒ่าเวลาเสื้อผ้าหญิงใหญ่อยู่ ครับผมแต่ว่ามันสิเป็นสไตล์วัยรุ่นหน่อยนึงเด้อ ใส่วัยรุ่นเนี่ย
แบ่งไปน้ำได้แม่
ครับผม หมอนกับผ้าห่ม เอออยู่ข้างในนั่นแหละ
มียายมียายหน่อยผู้เดียว
นะครับผม
อันข้างในคันหนู ข้างในอันคันเลยคันหน้าบ้าน
เดี๋ยวตอนนี้อีแม่เรากำลังยางมากนะครับเรามาจะใส่พวกนั้นไปเก็บผักบ่ อ๋อครับ
เราพักไว้กันเนาะ
ครับผม
เหลือดีจ้ะ
สวัสดีครับ
เราพักมาปลูก
เป็นไรพี่น้องนะครับ เดี๋ยวอีแม่เอาไปนั่งบอกกันในบุญเนาะ ครับผม บ่เป็นอย่างแม่บึดเดียวบึดเดียวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผม นะครับ อันนี้นะครับผมเป็นบ้านของคุณยายนะครับข้างหลังนี้ไม่ใช่นะครับข้างหลังนี้ไม่ใช่นะครับเขตดินแดนอยู่ตรงนี้นะครับผม อยู่หม่องนี้นะครับผมอันนี้คือเขตดินแดนนะครับผมอ่านะครับอันนี้นะครับผมเป็นบ้านนะครับที่คุณยายอยู่นะครับอ่าตั้งแต่ลูกเพิ่นยังบ่เสียนะครับลูกเพิ่นเพิ่งเสียนะครับที่อาตีมาสำรวจมาหมู่บ้านนี่นะครับผมอ่าคุณพี่สมหมายวงลินยองนะครับเพิ่นเพิ่งเสียไปวันที่สิบหกนะครับพฤศจิกายนนี่เองนะครับผมนี่พี่น้องเบื้องบ้านของคุณยายครับผม อาตีไม่เห็นแล้วนะครับผมกะสลดใจอยู่นะครับเป็นบ้านที่มีเป็นแบบเป็นศาลาเฉยนะครับ แม่มาพี่มามาบอกน้ำลูกน้ำหลานเนี่ย นะครับ อีแม่บอกสู่อัน เอฟ ซี เพิ่นฟังแน่ว่าเป็นจังไดก่อหมู่บ้านนี่เฮาพ้อกัน
แม่ก็สิไปขอทานล่ะ
เดี๋ยวสิบอกสู่ฟังนะพี่น้องครับผมหมู่บ้านนี่นะครับ อาตีมาซอยเหลือคุณยายยุนะครับ
มึงยังเด้อลูกอ่ะ
เป็นเคสฮะ
มึงยังแม่เด้อ
ครับผมอ่าซอยเหลือคุณยายยุนะครับผมอยู่คุณละทางผุนละพี่น้องนะครับ
ไปน้ำกันนะกันยะอยู่ลูกหล่ะ
ครับผมอีแม่เพิ่นนะครับผมกำลังขี่สามล้อไปพี่น้องกำลังเพิ่นสิไป
แต่ว่า
ขอทานพี่น้อง
ขอเงินสูงล่ะลูก
ขอทานอยู่โน่นสูงเพราะได้ไม่กินไม่อยากพี่น้อง
หลับแย่ง
อันนี้จังชีวิตลูกชายเพิ่นตะกี้กับผู้นี้ล่ะครับเป็นบ่ย่ายผู้นี้แหละเนาะ
จ้าผู้นี้เราอยู่น้ำแม่เลี้ยงแม่นั่นล่ะ
ผู้เพิ่นหาเลี้ยงนะครับผมพ่อลูกชายเสียแล้วนะครับ ก็ได้ต้องได้ไปขอทานพี่น้อง
ผู้หนึ่งก็บ้าโรคจิตเห็นหยังบ่เป็นแล้วย่างเรื่อยๆดาแบบขวนไปหันล่ะหันโรคจิตโรคประสาทก็บ่มีหยัง
จำเป็นต้องไปขอทาน ครับผม ไอ้เอ้ยครับ สู้ๆเด้อแม่ ครับผมสู้ๆ
ลงไปก็ได้แล้ว
มาให้
นะ
จะมาแจก
โอ้ คือว่าย่านหมานั่นนะ มันรักษาอยากไป
แม่สวัสดีครับ
เอาจานมา
หมายใส่บ่ต้องบ่ว่าเป็นหยังดอกบ่ปลูกว่าบ่นี่
นี่แสนบ้านแม่บ้าน หมากัดบ่ล่ะ
มันลอยหลังไหม
เต้าเขาฮะ
มันลอยหลังลอยหลัง
เออกับเบิ้งเบิ้งเบิ้งไรเขา
กัดบ่ล่ะ
ไล่ลูกให้ลูก
พาพ่อพาไปเนี่ยญาติ
ผมเตะปากก็ได้มากเลย
งานได้ดิ
ที่นอนบ่มีเลยบ่แม่
มันก็มีแต่ซ้ำนี่แหละครับ นี่ซ้ำนี่ละ ผมมีหยังดอกเออซ้ำนี่ละ
อ๋ออันนี้บ่ ที่นอนใหม่มาให้มื้อนี้ครับผม อ่ะเอาเสื้อผ้ามาให้นำ มาครับพ่อพ่ออยู่ไสล่ะ
นี่แหละครับผม
บ่แม่น พ่อมาแม่พ่อ
เงินเฮียนะ
เดี๋ยวก็บ่ได้นุ่ง
อ่าพ่อน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนุ่งเสือก็เนี่ยโอ้เห็นมาก็ได้
ให้ลูกพอนะ ฮะ ให้ลูกพอนะ
มาแม่โบด
เอาหมอบ
อ้าวมอบให้คุณยาย เอาพ่อมอบอันนี้ก็ได้
แมว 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 มารับผ่าน ไม่ใช่เลยหรอก
โอ้ยบ่ได้ แมวกูย่านมาอ่าถ่ายครับ
นี่ เออ
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนสำรวจเบิ่งก่อนมา บ้านหลังไหนแม่มีบอก
นั่งนี่แหละผู้ช่วยมานี่ก่อนค่ะ
ครับผม แม่สวัสดีครับ พี่แม่อยู่น้ำไผ่
ใช่ตรงไหนนี่ล่ะ
อ๋อ ครับผม อัน กับลูกชายติ
จ้า
อืม แม่รายได้มาตั้งแต่ไส
ฮะ
ลูกชายลูกชายลูกชายเป็นหยัง
ลูกชายไปเห็นงานอยู่เดี๋ยว
อ๋อเป็นงาน
งานอยู่น้ำรถไถไง
อ๋อ รายได้ครอบครัวกับมาตั้งแต่น้ำลูกชายนี่บ่
จ้าตะกี้แม่
ลูกชายเลี้ยงบ่
จ้าพอตายแล้วยังแต่ยาย
อ๋อ อ๋ออยู่กับลูกชายมีลูกจักคนแม่
ไม่หลายยืนแล้วมันไปอยู่ทั่วทีทั่วแดน
อืม ครับผม รายได้ครอบครัวพ่อบ่ล่ะแม่แต่ละเดือนแต่ละเดือน
โอ้ยก็หากินยากๆก็ลูกเลย
อืม
เงินเดือนแม่ก็ได้แปดร้อย
แปดสิบปีแล้วบ่
จ้าแปดสิบสาม
ป้าคือสาวแท้ คือสาวคือสวยแท้
ก็ไปหันไปดีอยู่ได้เราไปทั่วทีบแล้วแม่ฮะ
อืมครับผม เดี๋ยวมื้อนี้มีหยังมาให้ แต่ว่าอยากเบิ่งอันนึงได้บ่ให้ให้เบิ่งได้บ่
จ้า มึงยังไง
เบิ่งนี่นอน
ฮะ
เพราะว่าสิมีแนวมาหาสานฝันให้ใหม่มื้อนี้ สิมาเปลี่ยนให้ใหม่
เอาอยากเบิ่งหมองนอนแม่
โอ้ยก็หกตึงยืนแล้วที่นอนกัน
บ่ลูกบ่รังเกียจลูกบ่รังเกียจ
เขาบ่เป็นหยังเขาบ่ได้รังเกียจดอก
ครับผมลูกไปเบิ่งผู้เดียวพาลูกไปเบิ่งแน่ไป
สิปูให้แม่ไหม
ไอ้แม่พาลูกพาลูกพาหลานเขาไปเบิ้ง
ไปแม่ ถอดเกิบ
หกเครื่องดงช่างนี่แล้ว
พ่อแม่ย่างได้บ่นี่
ได้อยู่
นอนใน
ขาเป็นหยังสั่นน่ะน่ะ
เปลี่ยนไหน
ฮะผมเป็นหยังแล้วก็ไปดีๆมาดีๆอยู่นี่ล่ะ
นี่แม่
มันเป็นยามันเป็นยา
โยมเรียนก็เลยว่าได้เมียน
ได้แม่
ผู้ช่วยเขาเอาหลัง
เออ
นี่ล่ะแม่
นี้ก็ได้พ่อ
บ่เป็นหยังบ่
ก็นอนอยู่ในนี่ล่ะ
นี่บ่
จ้าเนี่ยนะนอน
นอนเสียนี่บ่
นอนอยู่กับหลานนี่ล่ะ
อ๋อที่แม่ปูเอาเด้อ
จ้า
ครับผมเดี๋ยวเอามาให้ไม่นี่สิให้เบิ่งอันนึงมานี่
ฮะ
ไม่นี่สิให้เบิ่งอันนึงครับ ครับ
ไปบอกไปไปบอก
โอ้
เดี๋ยวเสื้อผ้าหญิงใหญ่มาสองถุงไป
มักตัวเนาะเป็นแม่ยิงก็ต้องเป็นสีชมพู
ผู้ใดเสี้ยนอันนี้เสี้ยนข้างนี้วะ
มักเด้อนี่เด้อปูนอนเด้อมือแรงเด้ออย่าอย่าเอาไว้เด้อ
จ้า
ให้ปูนอนเด้อ
เด้ออีเมียเด้อ
ครับ
อุ่นสบายสบายจริง
มันมีอันนี้อยู่ในนั้นพอ
แล้วก็นอนกับหลานบักลูกชายก็ไปเฮ็ดงานน้ำเสารถไถไง
เออของกับตะเวียงเห็น
จ้าเฮ็ดอยู่น้ำประจำ
เห็นมันอยู่ เอา
เอาเสื้อผ้าเขามาให้เมื่อคืนนี่
ด้วยด้วยก่อน ประมาณสักสามตัวก็ได้มีกี่ตัวมีกี่คนน่ะ หนึ่งสองสาม สามตัวล่ะ เอาตัวดีๆเนี่ย ว้ายตัวน้อยโพดมันไงมันก็ให้ตัว
ให้มาเท่าเทียมกันไหม
โอเค ไปพี่น้องนะครับผมไปเอาถือผู้เดียวบอกลงมาถือซอยมูแม่ นะครับผม อาติได้มาแล้วตรงซอยให้มันครบนะครับ เดี๋ยว พี่ทำไมน้อง
มันมีอีกคนหนึ่งอ่ะเอาเอาตุ๊กตามีอีกตัวหนึ่ง
อะไร สวัสดีครับเอาสี่คนเอามาอีกอันนึงละ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มาอีหละเอาตัวนี้เด้อ
เอออ๋อสวัสดีลูกสวัสดี
เอาเอานี่ครับ
โดเรมอน
โดเรมอนให้น้องผู้หญิง น้องผู้ชายนั่นเอาอันรอๆไหมไปไปหาตุ๊กตารอๆ
ไปบิ๊กเดี๋ยวตุ๊กตาหล่อๆมา
ครับผมเอามา ขึ้นมาเลย
แม่เรียก
เป็นเสื้อผ้าเล็กหน่อยเบิร์ดเลยนะครับผม แล้วรับมอบนะครับ ได้มาแล้วซอย ครับผมแม่ซื้อยางก่อ
นั่งเขียนขันออนค่ะ
ซื้อเลนซื้อเลน
ซื้อเลนเดือน
แม่เดือนครับผมมื้อนี้นะครับผมการนำสิ่งของนะครับ ผมเป็นที่นอนเป็นเสื้อผ้านะครับ ผมมาช่วยเหลือคุณแม่เดือนนะครับอยู่บ้านโคกนาคองนะครับ คุณแม่ที่ พ่อน้ำนะครับ ผมพ่อใช่น้ำนะครับ ผมอยู่ที่บ้านโคกนาคองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมนี่แหละครับพี่น้องเป็นที่นอนเป็นเสื้อผ้านะครับเอามาซอยเหลือแล้วนะครับ ผมเนาะสู้ๆนะครับครับผมสวัสดีครับ ไป อีกสองหลังบ่ ไปพี่อีกสองหลังไม่ซอยเดี๋ยวพี่โบเขาไม่นับถือเราพี่ไม่เห็นเหรอ เวลาซูมแบงค์เดินผ่านเลย
อืม
ก็คิดเอาโตแล้วสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดินไปได้ก่อนนี่
ต้นซ่าบ่ดิสงสัยมานานละ
โอ้บททวนหมกพริก
ครับบ่ยากนะครับแม่บ่ยากบ่ยาก
จ้า
แม่อยู่กับผู้ใดครับนี่
ลูกชายล่ะ
โอ้
ไปหาหอยเลยเนี่ยหาหอยมาขาย
จ้าถ่ายนั่นแหละจ้าเดี๋ยวไปจ้า
ล่ะเอ้ย
จ้าจ้า
จ้า
ให้เจริญรุ่งเรื่องหน้าที่การงานลูกเอ้ย
สาธุ
เงินเดือนขึ้นหลายๆลูกหล่ะ
อ๋อผมมีเงินเดือนด้วยนี่
อายุมันควรยืนปีใหม่ลูกหลาน
สาธุ
สาธุสาธุ
เด้อ
ครับ
ครับผม
ให้มันวิตปีใหม่ก็ดีเติบคนให้มันวิต
ผมครับ ครับผม ครับผมสาธุพอมาไหมครับผมถ่ายรูปก่อน
รักษาสุขภาพ
ครับผมตอนนี้ก็ได้ทำภารกิจเสร็จแล้วนะครับผมซอยเหลือคนยากไร้ที่บ้านโคกนาคองนะครับตำบลโนนสูงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะข้าเจ้าก็มีรอยยิ้มมีกำลังใจครับผมผู้ใดมาคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
ไร จังหวัดอุดรธานี ลืมกดไลค์กดแชร์เป็น
นะครับ
เป็นกำลังใจ
ให้กับช่อง
อาร์ตี้ ชาแนล
ด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ